ว่าบ่กล้าว่าบ่กล้า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมโขงนะ ที่จังหวัดหนองคายนะครับผมนะ
ตลาดสดอะไรวะ
นี่อยู่ตรง
เอาก็หนึ่งกับสองเจ็ด
จุด ตลาด
มา
โขงบ่
โอนได้อยู่ปะ
บอกไม่
เอานะเด้
เออ
เดี๋ยวขอกำลัง
นี่ไง
เลือกลอตเตอรี่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้ก่อน
เจ้าคุยมันเคยสิเอาไปมัน เพราะว่ามันบ่ได้หนังสือบักฟ้องสานี่ อาจสิอ่านได้กึ่งอ่ะปูปูปลาแต่ว่าบ่รู้เรื่อง
โอ้อันนี้ข้างบนนี่เหมือนสกายวอล์กเลยนะ เหมือนสกายวอล์กเลย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูนะครับ ตรงนู่นนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูริมโขงก่อน ว้าวนะ สุดเขตแดนสยามนะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะ แพครัว ชมโขงนะชื่อ ฝั่งนู้นก็เป็นสปป.ลาวนะผมนะ เป็นแขวงของเวียงจันทน์นะ สะพานมิตรภาพที่อยู่ตรงนู้นนะผม ไกลๆนู่น
เอาเรามาขึ้นไปทางเทิงตัวอีก
นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะ
ถ่ายตอนก่อนขึ้นให้หน่อยได้ไหม
อืม
อ๋อตัวนี้น่ะตลาดท่าเสด็จนะ เอา
อ่า
นี่ถ่ายแต่วันนี้เลย ใช่อยู่แถวนี้เหรอมีอีกไหม
มีอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นี่ เป็น
เรียนตรงนี้
Walking Street นะ ชื่อ
Walking Street หนองคาย
Walking Street หนองคาย นี่
หรือว่า Skywalk
เป็นเหมือนสกายวอล์กนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้คือนครพนมยังไม่มีนะผม แต่หนองคายมีนะครับผมที่นี่
นี่ไงไปโฮจิมินห์
มีเป็นสกายวอล์กฮะ
ไปโฮจิมินห์
โฮจิมินห์800 กิโล 800 เกือบ 900 กิโล
มีถ้ำพญานาคราชด้วย
จากอยู่มองไหน
ไม่รู้44
44 กิโล อ่ะ ขึ้นไปอีกชั้นบนก่อน ชึบ ฮะ <laughs> ผมเสียวนะ ขึ้นมาแบบนี้มันนุ่มดี
อ๋อมีตะแกรง
ดูวิวก่อนนะครับ
เอ้า ตำตัวนักมั้งมันคือยวบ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 ค่ะ
ยวบคือกัน บอกเป็นยังมันมีหลายชั้นอยู่
ไอ้ก้าว
ฮะ
หญ้านี่นะขึ้นมาปิดบังความกลัวไว้ซื่อ
หญ้าขึ้นมาปิดบังความกลัวแต่ว่าหญ้าเนี่ยคือ
ฉันขนคิงลุกอีกแล้ว
ว้า
คือทำให้มันแบบว่ารู้สึกกลัวน้อยลง
ต้องเดินตามเหล็กเนาะ
มันหนาอยู่
หนาอยู่มันมีหลายชั้น
ไปหยวบหยวบ
โอ้วันนี้พระอาทิตย์จะตกฝั่งสปป.ลาวนะครับผมนะ พระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้นะวันนี้
เฮ้ยดาวรุ่นอีโบอันนี้เราหาของกิน
ฮะ
น่านะ
โอ้
ซูมมาเลย
มีพวกกำลังหาน่าจะหา
ซูมเอา
ปลาอะไรนะผมอยู่ข้างล่าง
โทรศัพท์
เดี๋ยว
เราเอาถุงนั้นถุงไปใส่
อยู่ข้างล่างตรงนี้นะ
โอ้ขนคิงลุกอ่ะ
บริเวณด้านข้างเริ่มมีของมาขายแล้วนะครับ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาขายน่าจะเป็นพวก
เอาโต๊ะเก้าอี้มาขาย
หม
เอามาตั้ง
ูกระทะนะครับผมพวกหมูกระทะพวก
ปลาเผาส้มตำ
ปลาเผา เจียวฮ้อนอย่างแบบนี้นะครับ
ถนนริมด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับตลาดนัดริมโขงตัวนี้เป็นตลาดนัดนะแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่วันที่มีตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรง วัดลำดวนเนาะ วัดลำดวน สวยนะ ก็จะอยู่ริมโขงนะผมถ้า มองจากฝั่งสปป.ลาวมาเราจะเห็นนะ กลางคืนก็จะมีไฟสปอตไลท์นะที่ ตรงข้างบนนะผมที่มีพระอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ก่อน นี่นะ ไหนก็จะมีพระนะผมให้เรามากราบไหว้นะครับ ส่วนด้านข้างนะ ยังจะมี เป็นเจดีย์เนาะหรือว่าเป็นพระธาตุไม่รู้นะเขาเรียก
ก็ สองหน่อยเนี่ย
เป็นเจดีย์เนาะ
เอา1,500ก็ให้ลูกเนาะเงิน500
เจดีย์สารพัดนึกนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูนะครับ เจดีย์สารพัดนึกชื่อนะน่าจะเป็นเจดีย์เก่าแก่นะครับ เป็นเจดีย์ที่อยู่ริม โขงนะครับผมใน หนองคายเนาะตรงใกล้ๆกับตลาดนะ เนี่ย จุดนี้จะเป็นตลาดแต่วันนี้ไม่มีตลาด จะเป็นเจดีย์โบราณเนาะ ดู ก็น่าจะหลายปีมากเลยนะผมดู เป็นโบราณสถาน จุดจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่ติดกับริมโขงเนาะ นี่ฮะโอ้เป็นพญานาคพ่นน้ำนะครับที่ ริมโขงนะผมนะที่หนองคายนี่เองเนาะสวยมากเลย ก็ เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินก่อนนะครับ มาล่านะหมึกย่างนะ ไอซีฟู้ดริมโขง
ตำยำเหลา ตำ ไหนดูหน่อย
อ่ะ ตอนนี้ก็ มืดตื้อแล้วนะครับเดี๋
ซูมถ่าย
ยวเราจะมาดูฝั่งสปป.ลาว ว่ามีอะไรทางนู้นนะทำไมสว่างสวยจัง ฝั่งนู้นก็เหมือนจะเป็นเมือง ก็เหมือนจะเป็นแบบว่ามีเหมือนคล้ายๆบ้านเรานะ ฝั่งริมโขงอะไรแบบนี้เดี๋ยวซูมดูก่อนนะครับ นี่ใช้โทรศัพท์ซูมมาเลย เดี๋ยวดูว่าทำอะไรที่นู่นอยู่โอ้ ตรงข้างล่างจะเป็นหาดนะ เป็นหาดแบบเหมือนหาด
หันแห่
แห่ของนครพนมเลยนะ ดูพญานาคกลางคืนนะครับ นู่นนะครับมุมนู้นจะเป็นพระเนาะ พระ
นี่แต่เด็กน้อยคือตรงนั้นแหละ
องค์ใหญ่
แต่มีบันไดขึ้น
อ๋อ แสดงว่าตรงนี้คือจุดไปถ่ายรูปได้นะเข้าไปข้างใน ดูอันนี้คือพญานาคพ่นน้ำนะ ก็มีชื่อเนาะคือปู่อือลือนาคราชนะ ก็น่าจะเป็นปู่อือลือ ท่านเดียวกันเนาะกับ บึงกาฬนะอยู่ที่เกาะดอนโพนะอยู่ตรงบึงโขงหลง ว้าว สวยนะฮะ ถ้ามาวันที่มีตลาดนี่จะสุดยอดเลยนะครับตรงนี้ โอเคตอนนี้ก็จะ กลับแล้วนะผมนะมืดตื้อแล้วนะครับ มากินข้าวสักไกลเลย สกลนครมากิน หนองคายเนาะ ทางนี้มีผู้สาวเต้นนะครับออกกำลังกายนะ โอเคครับผม โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ